นี่เด้อจ้านี่ ผักสะเดา กินกับป่นกับแจ่วได้ค่ะ เนี่ย แกงก็ได้ค่ะนี่ ของก็แตกหน่อเลยค่ะนี่ แถวบ้านแม่นี่ โอ้ยพุ่นน่ะ มันอ่อนเลยจ้ะพี่น้อง เนี่ย โอ้ยแฟชั่นยอดฮิตเด้อ ฉันสิบอกให้เก็บผักกินช่วงฤดูนี้ เพราะว่าประหยัดเงินในกระเป๋าค่ะบ่ต้องไปซื้อผักแพงๆมากินแหมค่ะ นี่เบิ่งเด้อนี่ โอ้ยหลายต้นจ้านี่ นี่ฉันจะเอาให้เบิ่งชัดๆนี่สะเดาจ้าสะเดา เพี้ยไปเด้อจ้าเด้อไปหาเก็บเด้อ นี่ ล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ เพี้ยมันก็แตกยอดอ่อนเลยค่ะนี่ นี่ นี่จ้ะนี่ต้นหนึ่งกำลังปลงเลยค่ะนี่ ฝนตกใส่แหมจ้ะเพี้ยต้นนี้เด้อนี่เขียวๆนี่จ้านี่ นี่จ้าเพี้ยกำลังเกิดเลยจ้านี่ โอ้ยสะเดาอืมนี่จ้าเพี้ยอันนี้เพิ่นอยู่แดดเนาะจ้านี่เพิ่นก็เลยอั่นยอดยาวไวไหมค่ะเนี่ยอืมผักกะเดาจ้าผักสะเดาพู้นน่ะงามคัก